คณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน แนะนำช่องทางการเรียนออนไลน์ ช่วงระบาดโควิด -19 พร้อมนำกล้าพันธุ์พืชมอบให้กับนักเรียน และผู้ปกครองส่งเสริมแหล่งอาหารที่ยั่งยืนค่ะ นางวาสนาเบ้านีรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว พร้อมด้วยคณะครูได้ร่วมกิจกรรม ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมบ้านนักเรียนและพบปะผู้ปกครองนักเรียน ของโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ในการนี้เพื่อรับปัญหาและแนะนำพร้อมร่วมช่วยเหลือแก้ไขปัญหาแก่นักเรียนและผู้ปกครอง เกี่ยวกับช่องทางการเรียนออนไลน์ ของนักเรียนในระดับต่างๆ ช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้คณะครูยังได้ใช้รถพ่วงท้าย รถจักรยานยนต์นำกล้าพันธุ์พืชผักสวนครัวมอบให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมรณรงค์ปลูกผักสวนครัว ครัวเรือนละ 5 อย่างตามสโลแกน ใช้ที่ว่างสร้างอาหารของทางจังหวัดตาก ที่นำโดยนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ที่ขณะนี้มีการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนในพื้นที่จังหวัดตาก ร่วมปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อส่งเสริมแหล่งอาหารที่ยั่งยืนและเพียงพอในครัวเรือน นางวาสนาเบ้านี รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วกล่าวว่า ทางคณะครูได้ร่วมกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนในครั้งนี้ เพื่อสำรวจความพร้อมการจัดการเรียนการสอน ผ่านทางช่องทางออนไลน์ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทางผู้ปกครองจะต้องเตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ออนไลน์ แต่เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลเชิงลึก เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้มีโอกาสได้ดำเนินการในเรื่องนี้ทั้งนี้ ทางโรงเรียนได้ให้คณะครูที่เป็นฝ่ายเทคโนโลยี ลงพื้นที่เพื่อรวมให้บริการและช่วยเหลือปรับจูนทีวีและแนะนำช่องทางการเรียนการสอน ผ่านช่อง DLTV ซึ่งเป็นช่องที่เปิดการเรียนการสอนออนไลน์ของทางรัฐบาล อย่างไรก็ตามทางโรงเรียนได้มีการวางแผนการจัดการเรียนการสอนแก่นักเรียน ในระดับต่างๆ อย่างเหมาะสมต่อไป
ทางคณะผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วนะคะ ก็ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ทั้งนี้เพื่อสำรวจความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ไม่ได้หมายความว่าผู้ปกครองจะต้องเตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ในการที่จะรับข้อมูลตรงนี้ เป็นการเก็บข้อมูลเชิงลึกเพื่อที่ต้องการให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ได้มีโอกาสได้ดำเนินการในเรื่องนี้ ทั้งนี้ ทางโรงเรียนได้ ให้คณะครูที่เป็นฝ่ายเทคโนโลยีนะคะ มาจูนข้อมูล ทางช่อง DLTV ซึ่งเป็นช่องฟรีทีวีของรัฐบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 3 5 7 9 11 ตรงนี้ก็คือเป็นช่องออกอากาศของรัฐบาล ในส่วนของเทศบาลนครแม่สอดก็จะมีช่อง เคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาตรงนี้คณะครูนะคะได้ไปบันทึกเทปออกอากาศ เพื่อให้นักเรียนที่อยู่ในสังกัด แล้วก็มีจานดาวเทียมในการที่จะรับข้อมูล ทางในการเรียนออนไลน์เป็นการทดลองนะคะ ทั้งนี้ทางโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วก็ได้นำ ผักสวนครัวนะคะ เพื่อที่จะแจกจ่ายให้นักเรียนและผู้ปกครอง ได้นำมาปลูกเพื่อความยั่งยืนทางด้านอาหารนะคะ โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วก็ยังมีนโยบายที่จะ ผลิตคลังอาหารในเรื่องของ พืชผักแล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ